อดีตผู้พิพากษาคาดคดีแตงโมนิดาเจตนาฆ่าเพราะเหตุนี้ ที่ผ่านมาเราจะเห็นนายชนบทสุภาษีอดีตผู้พิพากษา มักจะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับคดีของแตงโมนิดา ลงในเฟซบุ๊กกฎหมายชนบทอยู่เป็นประจำ ซึ่งเป็นการฟาดทุกคนที่น่าสงสัยในคดีนี้แบบไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆ จนหนุ่มกรรชัยต้องเชิญตัวไปออกรายการโหนกระแส เพราะทนเสียงเรียกร้องจากโซเชียลไม่ไหว ที่อยากจะฟังความเห็นของเจ้าตัวแบบจัดเต็ม ในฐานะที่เคยเป็นถึงอดีตผู้พิพากษา และปัจจุบันก็ประกอบอาชีพทนายความ และล่าสุดนายชนบทก็ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับคดีนี้ที่ได้อ่านแล้วมีช็อกไปตามๆกัน โดยกล่าวว่าในวันที่ผมไปออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัย ผมได้พูดว่าหากจะฟันว่าเป็นเจตนา หนึ่ง ต้องมีเหตุจูงใจ สอง มีอาวุธ สาม มีคราบเลือด ณ วันนี้ก็เริ่มมีหลักฐานแล้วว่า หนึ่ง เมา สอง มีดเปิดขวดไวน์ สาม คราบเลือด แม้จะล้างหมดแล้ว นี่คือสี่กฎหกหลักต่อมาเจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความอีกว่า ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง การพบศพผู้ตายที่ถูกยิงด้วยอาวุธปืน แต่ไม่พบอาวุธปืนที่ใช้ยิงผู้ตาย ในที่เกิดเหตุหรือบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุ จะเหมารวมว่าผู้ตายไม่ได้ถึงแก่ความตายเพราะอาวุธปืน แบบนี้หรือเปล่า ซึ่งอาจจะหมายถึงเรื่องของคดีแตงโมนิดา ที่มีการพบว่าบาดแผลคล้ายกันโดนมีดกรีด แต่ไม่พบอาวุธที่ใช้ในที่เกิดเหตุหรือไม่และไม่รู้ว่าจากการโพสต์ข้อความเหล่านี้ทำเอาคนที่เกี่ยวข้องในคดีติดต่อมาหรือไม่ เพราะอดีตผู้พิพากษาก็ได้โพสต์ข้อความล่าสุดเอาไว้ว่า โปรดทราบ ผมไม่ได้ยิงหากจะพบผม กรุณานัดหมายล่วงหน้า ว่าผมว่างหรือไม่